สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแบทในช่วงดึกของมื้อวันที่ 16 นะคะ เดือนมกราคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะ แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากปู่สามเงานะคะ พี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้ของปู่สามเงาค่ะ โค้งสุดท้ายค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ๆ กันค่ะนมัสการนะคะ
เจริญพรเลยเบิ่งแล้วรวยเนาะ456เบิ่งแล้วรวย
<laughs>
อะไร channel
ใช่ค่ะ โอ้รบกวนพระอาจารย์ข้ามเลยวันนี้ค่ะ พระอาจารย์
ไม่เป็นไรโอ้ยไม่ถึงรบกวนหรอก พระอาจารย์เห็นมาอัดคลิปลงมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยก็เลยโทรไปทิ้งแล้วก็สงสัยเบิ่งแล้วรวยไม่ว่าง
ค่ะ
<laughs> ก็เลย
<laughs>
ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไลน์ไปเบอร์นึงไงแล้วก็เห็นมัน
อ๋อ
เขาก็มากันใหม่ๆหลายเบอร์ก็น่าจะเข้าสักคนเลยเนาะ
ค่ะ
ไปจุดธูปได้นั่นนะ1910หรืออาจจะเป็น912ก็ได้นะแต่ไม่ได้ส่งเลขธูปไปแล้ว
910แล้วก็912เหรอคะพระอาจารย์
มันมีเลข4ตัวไง
เอาเลขธูปมีตั้ง4ตัวเลยเหรอคะพระอาจารย์คะ
มันเป็นรูปคล้ายๆมันมีศูนย์ด้วยแล้วมีเลข2ด้วยมันต่อมาไง
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ หัวกลมๆแล้วก็มีต่อลงมาคล้ายเป็น2
ค่ะ
เดี๋ยวจะส่งให้ดูก็ได้เนี่ย
ค่ะ ก็เลยเป็น910กับ912เหรอคะ ค่ะ
แต่งวดเนี่ยที่เลขที่มั่นใจมากเลยเนี่ยนะ เนี่ย908กับ603เนี่ยค่อนข้างมั่นใจมาก
<laughs> มาก ค่ะ
น่ามาน่าแตก3ตัวนะ
ค่ะ
9ก็6เลยเลขปักหลักมันได้ แล้ว เลขปักหลักมันได้669เลย แล้วเลขปักหลักพระอาจารย์ค่อนข้างจะแม่นด้วยนะ
อ๋อ เลขปักหลักนี้มี669เหรอคะ
แล้วเข้าทุกงวดไม่เข้าหลักร้อยงวดเข้าหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็มันไปแล้วงวดปีที่แล้วก็มาเนี่ยนะ805ก็มา0นะ
ค่ะ
วันนี้ได้66เพอ66ลงข้างล่าง66หรือ69ลงล่างอีก
ค่ะ
ต้นปีนี้มันยังไม่รู้ไงมันยังไม่แน่นอนเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะพระอาจารย์
ไปจากงวดสองงวดก่อนเนาะ
ค่ะ
ไปจากงวดสองงวด
มันยังเป็น ปีใหม่อยู่เนาะคะพระอาจารย์
หวยเราก็ไม่เข้าเลยของเรา66เข้ามา33อีกโอ้โห
<laughs> ค่ะ
ไอ้ 17ไปออก81อีกโอ้
ค่ะพระอาจารย์
เป็นอย่างนี้ทุกทีว่าหวยเรามันไม่ตกลงกันเลย
ค่ะ
ดวงไม่เข้ากัน
ค่ะ
จุดธูปก็ หลายดอกเดี๋ยว ไปที่โน่นเดี๋ยวจะถ่ายลิงให้ดู ว่าที่พระอาจารย์อยู่เก่าแล้วเนาะลิงเป็นจะ 4-5 หมื่นเลย
โอ้ ลิงเยอะเลยนะคะ
ลิงเยอะมันชื่อวัดลิงเลยวัดลิงกระสังตายที่เคยอยู่มาก่อน แต่
ค่ะ
ถ้าไปอีกวัดนึง โอ้โหที่เคยอยู่วัดนั้นแล้วโคตรแม่นเลยซื้อหวยเหมือนกับอาจารย์เลย
ค่ะ
อาจจะไปจุดธูปขอเขานะ
โอ้แต่ว่าที่นี่ที่พระอาจารย์จุดธูปนี่ก็โอเคอยู่นะคะ ตอนนั้นก็ เข้าสองงวดติด
เข้าสองงวดซ้อนแล้วก็มาผิดนะ
ลาว ค่ะ ค่ะ
มันก็ต้องมามันแปลกนะเบิ่งรวยนะ
ค่ะ
จุดไปแล้วพอเรามาแล้วไปดูเลขใหม่เลขมันกลับขึ้นมาใหม่ไง เขายังถูกกันนะ66แต่66พอเรากลับมาปั๊บ
ค่ะ
กลับไปดูใหม่อ้าวเลขตัวที่26กลายเป็นเลข8นะ
อ๋อ
กลับไปเลข8
ค่ะ
เขาก็มาซื้อ87กันถูกแล้วเขาตีหนึ่งเอาหนึ่งไปใส่
ค่ะ
แล้วบางคน ก็เห็นเป็น66แต่เราก็เห็นเป็น66ตัวแรกเลยที่ถ่ายนะ
ค่ะ
พอไปดูอีกทีมันเป็น
มันเป็นแปด
พอธูปเย็นเลยมันเป็น มันมีจุดอยู่ตรงที่หางเลข6กันนะ
ค่ะ
เลยกลายเป็น8ไง
อ๋อค่ะ
เขาก็ถูกกันเยอะนะยังไม่มาชมเราอีกโอ้โหพระอาจารย์แม่นนะดูเลยว่า66หวยมา99มันไปตีหน้า
<laughs>
99 997 9987ไง
ค่ะ
มันเจอ66นะ
ค่ะ
66มันไปถูกยังไงของมัน ของเรา661ไม่ถูกสักตัวเลย
ค่ะ
มันถูกมันก็ยังขอบคุณเราโอ้โหอาจารย์แม่นน่าดูนะ
<laughs>
ไม่น่ะแหละผมไม่ถูกสักตัวเลย ให้เข้าไปเขาก็ซื้อ กัน คนที่ถูกก็เยอะนะที่เขา ที่ส่งเลขไปให้กับคนที่มีไลน์ด้วยกันเนี่ยนะ
ค่ะ
มีไลน์ด้วยกันเนี่ยถูกหลายเจ้า
อืม แต่ว่าวันนี้งวดนี้พระอาจารย์มีฝัน ไหมคะ
ไม่ฝันไม่แม่น
อืมค่ะ
ฝันไม่แม่นก็ดูที่พระอาจารย์ดูที่เซียนใหม่ใหม่ครับที่ว่ามันได้98แล้วไง98แล้วมันหัวมันจะโผล่มาเป็น0เป็น2เป็น9เป็น3อะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
อาจารย์หรือว่าน่าจะมาตัวนี้นะ แล้วก็ เอา
ไอ้908นี่นะคะ
908เลยนะ
ค่ะ
นี่ก็เลขทูปเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ได้ตรงกับคำนวณมัน มา9 0 8 8นะ งวดที่แล้วก็มา9แต่เราไม่ได้เอาไหม
ค่ะ
งวดนี้มันเอามาที่ตำแหน่งเดิม แต่มันก็ เลขคำนวณมันมีเยอะนอกจาก นั่นมันมาคู่เดิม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  อย่างแต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้มันรวนเลไปหมดหวยเรามันก็ออกรวนเลเหมือนกันมั้ย
ค่ะ
ออกเบิ้ลมันเกือบทุกงวด
ค่ะ
เอ้ยตามไม่ทัน
<laughs> ตามไม่ทันเลย
ตามไม่ทัน
นะ ค่ะพระอาจารย์
แล้วก็ของไอเตียนน้อยพาลุงพอดีก็พอดี
พระอาจารย์คะ
3 ทุ่มนะ3 ทุ่ม
พระอาจารย์คะมีตัวไหนบ้างนะคะเน้นให้อีกทีหนึ่งเอาย้ำให้อีกทีหนึ่งหน่อยค่ะพระอาจารย์คะ
ก็ ก็มี เอาเฉพาะวันนี้เนาะ
ค่ะ
เฉพาะวันนี้มันก็มีเลขอยู่แค่นี้แหละนะก็มีเลข 908แล้วก็910
ค่ะ
912 ก็
ค่ะ
มีแค่นี้เมื่อก่อนมันก็มี630ก็930นี่แหละ ก็มีเลขแค่นี้ แล้วเราพ่วงท้ายไปเลขท้าย2ตัวอีกเบอร์ก็ได้98เนี่ยนะเลขท้าย2ตัว
ค่ะ 98นะคะ ได้ค่ะ
ได้
ค่ะ
ก็ว่าให้ FC โชคดีกันเลยนะปีใหม่หวยไทยงวดที่2เนี่ยเนาะ
ค่ะ
ให้เข้าให้แตกปังๆทันทีเบอร์เลยมันจะได้พุ่งพรวดพลาดขึ้นมาบ้าง
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะ
ค่ะ
ให้ดู FC ที่ดูเบิ่งรวยอยู่กับหลวงพ่อเนี่ยติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะ มันต้องมีโชคสักงวดจนได้แล้วนะ
ค่ะ
ปีใหม่เข้ามาแล้วหลวงพ่อก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยนะมีเงินใช้กันอย่าเจ็บอย่าจนเลย ขอเจริญพรเลย
ขอบคุณค่ะพระอาจารย์กล่าวนมัสการนะคะสาธุนะคะ
สาธุเลยสาธุเจริญพรเลย
ค่ะ ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะ แนวทางจากปู่สามเงาค่ะ พี่น้องคะ เลขปักหลักค่ะ มี 669 นะคะ เลขธูป 910 912 คำนวณค่ะ 908 603 98 903 นะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางจากปู่สามเงานะคะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายในค่ำคืนนี้นะคะ พี่น้องคะ จังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ พี่น้องคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางของปู่ก็มีเพียงส่ำนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ